ใกล้ฮอดเดี๋ยวจังว่ากันครับ
ข้ามไปลาวจักหน่อยแล้วก็กลับมา อินเสิร์ตไหนแจ็คขึ้น
นี่เป็นจั่งใดมาทำบุญ
เขาเจ้ากระลบกระทบไหล่คนดัง
ทำบุญแล้วก็ไปไถ่โคตัวเออ
ทำไมไม่รักครอบครัวกันวะ
เออคือฮอดลูกเมียแล้วนะ
แม่ค้าเสียงหวานหวาน
สวัสดีครับ
อ้าวนมไฟ
เดินทางครับมื้อนี้เดินทาง
แดดก็ออก
แดดก็บ่ครับ
หมอกลงขนาดหนาวเนี่ยนี่ก็ได้
จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้ สองโมงเช้าหรือวะ
นี่นี่มันสิบแปดองศาเด้
เออสี่สองโมงเช้าอีกสิบนาที
ที่สองโมงเช้าเหรอ
เดี๋ยวใกล้ฮอดเดี๋ยวจังว่ากันครับ
อันนี้แม่น้ำยัง
ครับเบิ่งเบิ่งลงไป
มีน้องยังถามนั่นนครพนมนี่
น้องซึง
น้องซึ้ง น้องซึ้งบ้านขามน้องซึ้งนั่น
ยินดีต้อนรับ
ยินต้อนรับ
วัดพระธาตุพนม
หอดพอดีเก้าโมง
อ๋อคือมีงานตลอดเลยเด้
บ่
แต่ว่ามันสิเป็นงานธาตุพนมเหรอวะเฮ้ย
เออ
นี่ตลอด
มันคือมีซุ่มมีหยังมาจัดแล้ว
เตรียมแล้ว
นั่งเรือข้ามฟากว่ะ
เออ
ข้ามไปลาวจักหน่อยแล้วก็กลับมา
ไปได้คือกันได้ล่ะย่านแต่เสียเวลาหั่นล่ะเอามาสายเด้มื้อนี้ฮอดพระธาตุพนมแล้วครับเพื่อสิหาบ่อนจอดรถได้
ได้ได้
เราไปทำบุญกันครับ
เก็บได้เหียนละบ่
นั่งท่าโดนอยู่บ่
ไปแมสเถอะแมสอยู่วัด
บ่
นี่นี่เอาใส่คำคมหน่อยนี่
บ่
เอาใส่คำคมโน้
กินเรา
ร้อยบาท
โดนใจขนาดมานั่งเฝ้าเลยคำคมเลย
กินเหล้า
ถ่ายถ่ายนายแจ็คมาเนี่ย
กินเหล้าเอาดูถูกเมีย
อินเสิร์ตนายแจ็คขึ้น
นี่ล่ะ เจ้า
โดนใจมากๆ
โดนใจมากๆนะ
เป็นขยะพยายาม เป็นขยะ
คนเฮามันก็หาถิ่มตัวที่บ่ดีเนาะบ่ได้ฮู้รู้จักหยัง
ไผไอ้แจ็ควะ
บ่ว่าไอ้บ่รู้คือกันน่าจะเป็นซุ่มบ่รู้จักความ
แม่ครับขยะแม่คนบ่เก็บนะ
คือต่อให้ตั้งถังขยะไว้คน
เดี๋ยวว่าเด็กน้อยเด้อนี่นะผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เด้อ
ซุ่มที่แบบว่ามักง่ายบ่แม่น
ซุมเฮานี่ล่ะติ บ่
ส่วนมากจะเป็นคนที่เขามักง่ายแบบมักง่ายอะ
จะไปเก็บภาพไหม บัวเฮาเนี่ยกินถุงผมไหม
บ่
ธรรมสถานที่วิทยาบาป
อีกคนนึงอีกคนนึงเออได้ได้ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ไปสองกัน
โอ้มียอมพี่ครับ เป็นจั่งใดมาทำบุญ
รู้สึกดี
รู้สึกดีบ่
เริ่มต้นปี
บ่ที่เข้าวัดตลอดแม่นบ่บัดนี้
เออ ดุปีนี้
บ่
บุญหลายเด้
บุญหลายบ่
เออ บุญหลายบ้านเลยบัดนี้ บุญบ้านหลายเด้บาด
บุญว่าหลายโอ้โอ้ระวังไอ้จี
คนย่างนำกันหลายหลายเขาเจ้าสิรู้อยู่ว่าเขาเจ้ากระลบ กระทบไหล่คนดัง
บ่
เออ
แม่นบ่
เออ
คนดังบ่นี่
ต้มยำต้มยำคือไปผู้เดียวครับวะ
เอาหาคอนเทนต์เนาะเดินแบบบ่รอเพื่อนเลยอะวนจักรอบนี่รู้จักอยู่บ่
สาม
บ่
แสนอยากได้
ทำบุญแล้วกับไปไถโคตัว
เงินร้อยเงินล้าน ขอให้ตี
ฮะ
ไปไปไถโค
กระเป๋าทุกท่านทุกคน
ไฮโคอยู่ไส
เออ
เอาโคโยตี้
เสร็จแล้วไปรับน้ำมนต์ผมรับพรข้างในพรใดก็ตามที่ออกจากปากผมไปมัน
ยังบ่ทันออกจากวัดอยู่
ก๊อปปี้เฉยๆ
สู้พรออก
ทำไมไม่รัก
เออ
จากปากหลวงพี่
ครอบครัวกันวะ
เออ
โอ้ยออกค้อนอะไรเนาะแจ็คโอ้ยออกค้อนอะไรเนาะแจ็คเอ้ยไอ้แจ็ค
นะครับถ้าถามให้ผีนะครับถ้าถามให้ผีสัพเพให้คน
ฮ้อนขนาดเดี๋ยวนี้ฮ้อนกระตู้ขนาดเดี๋ยวนี้
เจ้าอย่าระวังดีๆนะเจ้าถึงเที่ยงได้เจ้าอยู่นะ
ญาติโม
เป็นเพื่อนย่ำเลยพวก
ว่าบุญพ่อหรือว่านี้จะถึงเที่ยงเลย
ปัจจัยหมดรูปบริจาคเชิญได้
หลงหลงหลง
อ่าพี่น้อง ร่วม ก็อย่าง อะไร
จับสังฆทานไว้
เออสร้างมากินกันว่าเงินร้อยกัน
ให้ข้ากันจับต่อๆกันเด้อจับต่อกันตาม
อ่าอนุโมทนาบุญนะครับร่วมทำบุญทำกุศลอย่าลืมโทรบอก
อิมานิ มะยังพันเต
พ่อครูเด้อ
สังฆทานานิ
ตอนบ่าย
สาปริวราน
ตอนบ่ายผมไม่อิยู่ผมจะไปสกลนคร
ภิกขุสังฆัสสะ
ไปเบิ่งเรือ
โอโนชยามะ
กับอยู่ตอนเรือช่างอินทรีก็มีนัดกับหลวงพ่อกันอยู่
สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ
เออเอาเตรียมการนั่นน่ะ
อิมานิสังฆทานานิ
ก็
ปฏิคันหาตุ
ทางจากนั้นก็ฉันเพลก่อนเดี๋ยวผมจะประสานงาน
อัมหากัง ทีฆรตัง
เพราะตอนบ่ายมีธุระ
หิตายะ
ต้องขออภัยจริงๆเลยเพราะมันเลื่อนมาหลายรอบแล้วนะครับ
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
มันเลื่อนนัดเลื่อนงานมาหลายรอบแล้วเรือก็สั่งทำมาหลายเดือนแล้ว
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ตอนนี้ก็
ซึ่งสังฆทาน
ฝีพายเขาก็อยากจะได้เรือไปซ้อม
และพระไตรจีว ร
แต่เขาก็จะได้ลำจริงแล้วล่ะ
แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ
ยังไงก็ขอตัวนะครับช่วงบ่ายขอประทานอภัย
เพื่อประโย ชน์ และความสุข
กับเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายหลายๆส่วนเพราะว่ามันไม่ว่างตอนบ่ายต้องขอประทานอภัยนะครับ
แก่ข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดสิ้นกาลนานเทิด
อาเชิญครับยังมีเวลาพี่น้องก่อนจะไปก็จะกราบมาทำบุญกับพระธาตุซะก่อน
สา
กราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วร่วมทำบุญร่วมทำกุศลกับพระธาตุพนม ก็ขออนุโมทนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลในโลกาดลบันดาลประทานพร
เตรียมกรวดน้ำรับพรเลย
ด้วยอานิสงส์ศรัทธาคุณากรผลบุญจงสะท้อนย้อนคืนซึ่งกุศล ที่เราทั้งหลายได้มากราบไหว้ทำบุญกับองค์พระธาตุพนม
นอนนำกันเนาะ
เตรียมจับต่อกันเด้อเตรียมกรวดน้ำรับพรที่ส่วน
ก็ขอกุศลผลบุญ หนุนนำส่งทุกท่านทุกคน ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง
ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมเป็นเจ้าศรัทธา
เอวเมวะ อิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ
ก็ขอขอบพระคุณอนุโมทนานะครับขอขอบพระคุณอนุโมทนา
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
คุณนริศราโคตรพันธ์
จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพ
นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ขอแล้วก็คุณมณี
วัฏันติอายุวัณโณสุขัง
ธรรมสุปัญญาธรรมเกตหนึ่งร้อยบาท และคุณแม่อำนวยชัยปัญญาจากนาทอน นครพนมหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนานะครับ ก็ขอขอบพระคุณสวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคน ให้มีแต่ความสุข ขอให้มีแต่ความเจริญในการดำเนินชีวิต
เราสิไปไสก่อนนี่เมื่อมันบ่
ยังบ่เมื่อยังบ่เมื่อยังบ่เมื่อ
บ่มันแม่นเมื่อแล้ว
สิพาสิพาไปเลาะริมโขง
บ่ คือฮอดลูกเมียแล้วนะหนีเขามาโดนโพดหลายเขานำหาเป็นโทษ
เฮ็ดแสดงว่าเฮ็ดผิดเด้นี่
เป็นโทษได้ซุเจ้า เอ้ ขออนุญาตไปขึ้นรถก่อนครับ ออกมาแต่พระธาตุพนมแล้วครับสิไปแก่งกระเบาแล้ว แม่
แม่นปะวะมันต้องเขาว่ากล้อง
แม่ค้ายังเกาะเสียงหวาน
อาจจะแม่น
แม่ค้าเสียงหวานหวาน แม่ค้ากะละแม
แวะครับ
แก่งคอยดิซะ
แก่งคอยกระไรคอย
แกงค่อยอยู่อยู่ในคาราบาว
โอ้ยร้อยถ่ายป้ายไหนหน่อย
แก่งเกือบด้วยสัน
นี่ไง
เฮ้
จากเดิน
แก่งเกือบดี
แก่งเกิบคนอื่นได้ แต่ยังแก่เกิบเจ้าของ